ป่าอาถรรพ์พรมแดนผีผ่าน ณ ชายแดนอันห่างไกล ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน มีป่าแห่งหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่า ป่าพรมแดนผีผ่าน เป็นป่าที่ไม่มีใครกล้าก้าวล่วงเข้าไป แม้แต่เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนก็ยังหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปในยามวิกาล เพราะมีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับและเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นในป่าแห่งนี้ เสียงกระซิบของลมที่พัดผ่านแนวต้นไม้สูงใหญ่ ดูเหมือนจะเล่าขานเรื่องราวของวิญญาณเร่ร่อนที่ข้ามพรมแดนไปมา และพร้อมที่จะดึงวิญญาณของผู้ที่หลงเข้ามาให้อยู่เป็นเพื่อน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อ ร้อยตำรวจเอกชัย นายตำรวจหนุ่มไฟแรง ได้รับมอบหมายให้ดูแลพื้นที่ชายแดนแห่งนี้ เขาเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์และสิ่งลี้ลับใดๆ เขาเชื่อมั่นในหลักการทางวิทยาศาสตร์และตรรกะเหตุผลเท่านั้น ชัยได้รับรายงานว่ามีกลุ่มผู้ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าเข้ามาเคลื่อนไหวในป่าพรมแดนผีผ่าน เขาจึงตัดสินใจนำกำลังพลออกลาดตระเวนด้วยตัวเอง วันแรกของการลาดตระเวนผ่านไปอย่างเงียบสงบ ชัยและลูกน้องได้พบกับความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ที่ยังไม่ถูกทำลาย ต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุมพื้นที่จนแสงแดดส่องลงมาไม่ถึงพื้นดิน ทำให้บรรยากาศดูมืดสลัวและวังเวงตลอดเวลา ในคืนนั้น พวกเขาตั้งแคมป์กลางป่า เสียงจิ้งหรีดและแมลงป่าร้องระงม ผสมผสานกับเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ สร้างความรู้สึกหนาวเหน็บอย่างประหลาด ท่ามกลางความมืดมิด ชัยได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วๆ เหมือนมีใครบางคนกำลังเดินอยู่รอบๆแคมป์ เขาคว้าปืนพกและส่งสัญญาณให้ลูกน้องเตรียมพร้อม แต่เมื่อส่องไฟฉายออกไปก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ ชัยคิดว่าอาจเป็นสัตว์ป่า แต่ความรู้สึกไม่สบายใจก็ยังคงเกาะกุมจิตใจของเขา วันที่สอง พวกเขาเดินทางลึกเข้าไปในป่ามากขึ้น เพื่อตามรองรอยของผู้ลักลอบตัดไม้ บรรยากาศยิ่งทวีความน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ ต้นไม้ดูเหมือนจะมีรูปร่างแปลกประหลาด คล้ายกับสิ่งมีชีวิตที่กำลังจ้องมองพวกเขาจากความมืดมิด ขณะที่พวกเขากำลังเดินผ่านลำธารเล็กๆ แห่งหนึ่ง จ่าสมคิดลูกน้องคนหนึ่งของชัยก็สะดุดล้มลง เขาบอกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างมาจับข้อเท้าของเขา ชัยและคนอื่นๆ ช่วยกันส่องไฟฉายดู แต่ก็ไม่พบสิ่งใด จ่าสมคิดหน้าซีดเผือด เขาเริ่มเชื่อในเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณร้ายในป่าแห่งนี้ ในคืนนั้นจ่าสมคิดเริ่มมีอาการแปลกๆ เขาพูดจาวกวน สีหน้าหวาดกลัว และบอกว่ามีคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา ชัยพยายามปลอบจ่าสมคิด แต่เขาก็ไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้ จ่าสมคิดตัวสั่น และบอกว่าเขาได้ยินเสียงคนกระซิบอยู่ข้างหู เสียงนั้นบอกให้เขาเดินตามไป เช้าวันรุ่งขึ้นจ่าสมคิดอาการหนักขึ้น เขาเริ่มคลุ้มคลั่งและพยายามวิ่งหนีเข้าไปในป่า ชัยและลูกน้องต้องช่วยกันจับตัวเขาไว้ ชัยตัดสินใจว่าจะต้องพาจ่าสมคิดออกจากป่าให้เร็วที่สุด พวกเขาพยายามที่จะหาทางออกจากป่า แต่ก็เหมือนกับว่าป่าแห่งนี้ไม่มีทางออก ต้นไม้ดูเหมือนจะขยับเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ ทิศทางที่พวกเขาจำได้กลับกลายเป็นความว่างเปล่า ความเหนื่อยล้าและความสิ้นหวังเริ่มครอบงำจิตใจของทุกคน ขณะที่พวกเขากำลังเดินอยู่ในป่า ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้แผ่วๆมาจากที่ไกลๆ เสียงนั้นเศร้าโศกและโหยหวนจนทำให้ทุกคนรู้สึกหนาวไปถึงกระดูก ชัยและลูกน้องมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว เสียงร้องไห้นั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมันดังอยู่ข้างหน้าพวกเขา เมื่อเดินเข้าไปใกล้ขึ้น ก็พบกับกระท่อมร้างเก่าเค้าคร่าหลังหนึ่งกลางป่าลึก กระท่อมหลังนั้นดูทรุดโทรมผุพังเหมือนถูกทิ้งร้างมาหลายสิบปี ชัยสั่งให้ลูกน้องระมัดระวังและเดินเข้าไปสำรวจกระท่อม ภายในกระท่อมมืดสลัวและเต็มไปด้วยใยแมงมุม พวกเขาพบกับข้าวของเครื่องใช้เก่าๆที่วางระเกะระกะอยู่ในกระท่อม และสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องตกใจก็คือ พวกเขาพบกับโครงกระดูกของมนุษย์อยู่บนพื้นห้อง ขณะที่พวกเขากำลังยืนตะลึง ก็มีเสียงหัวเราะเด็กดังขึ้นแผ่วๆ มาจากข้างหลัง ชัยและลูกน้องหันกลับไปมอง และได้พบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้า เธอใบหน้าซีดเผือด ดวงตาสีดำสนิทจ้องมองมาที่พวกเขาอย่างไม่ลดละ เธอสวมชุดสีขาวที่เปรอะเปื้อนไปด้วยดินและเลือด เด็กผู้หญิงคนนั้นส่งเสียงหัวเราะที่น่าขนลุก และเริ่มเดินเข้ามาหาพวกเขา ชัยและลูกน้องถอยหลังหนีด้วยความตกใจ พวกเขายิงปืนใส่เด็กผู้หญิงคนนั้น แต่กระสุนกลับทะลุผ่านร่างของเธอไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เด็กผู้หญิงคนนั้นยังคงเดินเข้ามาหาพวกเขา พร้อมกับเสียงหัวเราะที่ดังก้องอยู่ในกระท่อม ชัยและลูกน้องตัดสินใจวิ่งหนีออกจากกระท่อม และวิ่งไปในป่าอย่างไม่คิดชีวิต พวกเขาไม่รู้ว่าตัวเองวิ่งไปได้ไกลแค่ไหน แต่ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงบริเวณที่เป็นพรมแดน ชัยและลูกน้องรีบวิ่งข้ามพรมแดนไปอีกฝั่งหนึ่ง และเมื่อหันกลับไปมอง พวกเขาก็ไม่พบสิ่งใดแล้ว พวกเขาถอนหายใจด้วยความโล่งอก พวกเขารอดตายมาได้ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในป่าพรมแดนผีผ่าน ก็ยังคงติดตาตรึงใจพวกเขาไปตลอดกาล จ่าสมคิดต้องรับการรักษาตัวจากอาการทางประสาท และไม่สามารถกลับมาเป็นตำรวจได้อีก ชัยเองก็เปลี่ยนไป เขาไม่กล้าที่จะเข้าไปในป่าแห่งนั้นอีกเลย และเขาก็เริ่มเชื่อในเรื่องราวของสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น ป่าพรมแดนผีผ่านยังคงเป็นป่าอาถรรพ์ที่ไม่มีใครกล้าก้าวล่วงเข้าไป และเสียงกระซิบของลมที่พัดผ่านแนวต้นไม้สูงใหญ่ ก็ยังคงเล่าขานเรื่องราวของวิญญาณเร่ร่อนที่ข้ามพรมแดนไปมา และพร้อมที่จะดึงวิญญาณของผู้ที่หลงเข้ามาให้อยู่เป็นเพื่อนตลอดไป